พี่โจ๊กเอาอะไรมา
ขนมเกาหลี ขนมเกาหลี
ของใคร
นี่ของอาชิอาชินี่นี่ไงนี่อันนี้เป็น
อ๋อชี้เหรอ อ๋อ
จระเข้แหวนจระเข้
ว้า
ว้าว
วโอ้โห
อันนี้อย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้เฟรนช์ฟราย
โย
เฟรนช์ฟรายครับ
โอ้เยอะแยะเลยนะคะ
เนี่ย ครับดูนี่นี่อะไรอีก
โอ
โอ้อัน้นี้ขนม
วอนน่ะ
เต่าคาวบอย
โย
ว้าว อุ้ย อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ ว้า
ว้า
ว
ว
ไทรี่เบอร์เกอร์โอ้
ย่า
ว้าวทุกคนนี่มันก็คือ แฮมเบอร์เกอร์รูปแบบเจลลี่นะฮะ
โย
ว้าวเพปปิโรเป้ปปิโรโยโยโย
โอ
แล้วนี่ก็คือโอ้มันฝรั่งทอดเกาหลี มันฝรั่งองค์ราชาโอ้โห้
เย โอ้
นี่อะไรอีกโอ้ ป๊อกกี้จิ้งจอก
ย่า
ว้าวนะฮะโอ้เจลลี่ไส้เดือนนะเพื่อนโอ้
ว้า
มาจาก
วเจลลี่ไทวิส
ช็อปมาจุบ
โย
โอ้แบรนด์นี้แบรนด์ช็อปมาจุบนะฮะมีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยว
เดี๋ยว โย
โย ว้าว ป๊อปคอร์น Squid Game
ป๊อปคอร์นโอ้ย
ว้า วนะฮะ แล้วนี่คือโอ้โหนี่คือเฟรนช์ฟรายชีสนี่เต่าเฟรนช์ฟรายเต่าชีสเย้
โอ้ย เยี่ย
นี่อะไร ว้าวโอ้โห Sunbright Spicy
โย
ว้าว และนี่คือโอ้โห เจลลี่ Toy Story
อุ้ยน่ารัก
โอ้โหเนี่ยนะฮะ
น่ารักมากอื
นี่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 ใครสาวก
ม
Toy Story นะครับ
อุ้ย
ว้าว เอาไว้กินกับข้าวห่อสาหร่ายนะฮะ นี่คือสาหร่ายเกาหลี
โอ้
โย
แพ็คใหญ่มากเอ้ย
เอา
ชอบไอ้ของเล่นนี้นี่
นี่ โอ้
ที่มันเป็น
อันนี้รสข้าวโพด
ไอ้หยังอยู่ด้านใน
มันฝรั่งทอดที่จริงแล้วไม่ใช่ นี่คือข้าวโพดเต่าคาวบอยนะ
แถม
โอ้
เพื่อนข้าวโพดทอดกรอบ
มันจะมีของเล่นแถม
ย
ขนมอ่ะเออ
แล้วนี่คือ เฟรนช์ฟรายองค์ราชานะฮะ
โอ้
อ๋อนี่ก็คือเฟรนช์ฟรายอีกนะครับ แล้วนี่อะไรอย่างเนี้ยว้าว
เออ
เยลลี่ฉลาม
โอ้
เยลลี่ฉลามฟันหลอ
ย ยา
ที่มีอยู่ใน
เป็นซองทะเบียน
พี่เจ็ดที่เจ็ดร้านเจ็ดก็มีนะฮะนี่เลยนะครับ
โอ้ โอ้
ซอง
อันนี้
น่าจะมีของเล่นแถม
อุ้ย เฮ้ย
ข้างในน่าจะเป็น
เจลลี่ชินจัง
ว้า
อ๋อแล้ว
ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ตรงนี้เป็นดัมเบลตรงนี้เป็นดัมเบลนะฮะ
โอ้ย
go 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 นะครับ
โอ้ยเอาไปทำเสียงจริงจังสิ
นะครับ นี่ เฮ้ยทุกคนนี่คือโคราชินจังจ้า
ว้า
ว้าวว้าวลิซาเอะลิซาเอะตรงนี้เป็นดัมเบลนะฮะเพื่อนดัมเบล้อะไรอีกนะฮะ
ว โอ
นี่คือ ป๊อกกี้โอริโอโอ้
ว้า
Happy Home ว้าว
ว ว้าว
Everything Jingle Bell อยู่ในนี้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ
โย
สินค้ากว่า 20 รายการอยู่ในนี้นะฮะโอ้เรากินกันเพลิดเพลินกินที่ฟันผุ
โย พี่โจ๊กจะกินหมดเล
ฟันร่วงกันไปเลย
ยโย